ชาวนาได้เฮแล้ว ข่าวความคืบหน้าสำหรับธกสนัดโอนเงินช่วยชาวนาไร่ละห้าร้อยบาทรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทจ่ายวันที่หนึ่งธันวาคมนี้จริงหรือไม่เช็คข้อมูลด่วนครับ ข่าวความคืบหน้าล่าสุดสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละห้าร้อยจากการอนุมัติเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดภูเก็ตคณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติดำเนินมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวประกันรายได้ข้าวพ่วงโครงการคู่ขนานวงเงินรวม ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทนอกจากนี้ยังมีเงินสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ หรือเงินไร่ละห้าร้อยจะเริ่มเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อช่วยเหลือต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวช่วยให้เกษตรกรมีกำลังใจในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ นั่นเองครับโดยในช่วงแรกเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารงบประมาณของรัฐบาลจะจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ในรอบแรกเบื้องต้นอัตราไร่ละห้าร้อยบาทไม่เกินครัวเรือนละยี่สิบไร่รับเงินสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทซึ่งเกษตรกรสามารถตรวจสอบสถานะการโอนได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารธกสช่องข่าว ดอท ไอ เอ็น บี เอ เอ ซี ดอท คอม ซึ่งเว็บไซต์สำหรับตรวจสอบสถานะการโอนเงินจากการช่วยเหลือโครงการไร่ละห้าร้อยและเงินประกันรายได้ผมจะใส่ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะครับ โดยแหล่งข่าวธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าบอร์ดธกสจะพิจารณาอนุมัติการพิจารณาเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละห้าร้อยคาดว่าไม่มีปัญหาจะสามารถจ่ายได้เลยจากที่ประชุมครม.ได้อนุมัติเห็นชอบแล้วตั้งแต่วันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ตอนนี้มีหลายพืชที่ธกสกำลังจ่ายอยู่ไม่ว่าจะเป็นโครงการประกันรายได้ข้าวข้าวโพดล่าสุดมันสำปะหลังและการจ่ายเงินประกันรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางที่จะจ่ายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ด้วยดังนั้นทางธกสจึงคาดว่าจะโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละห้าร้อยบาทสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทธนาคารจะโอนเงินให้ประมาณวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ครับก็รอลุ้นกันเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีที่น่าลุ้นอีกไม่กี่วันอีกประมาณสามวันจะถึงวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามก็มาลุ้นว่าจะมีการโอนเงินไร่ละห้าร้อยบาทสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือนให้กับเกษตรกรชาวนาตามคาดการณ์ที่เป็นข่าวหรือไม่ครับนี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าล่าสุดที่นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ